แต่ที่แน่จนถึงขณะนี้ นะครับมีรายงานค่อนข้างชัดเจนนะทักษิณกำลังให้ เจ๊กระบังลมไปทำการเจรจา นะครับถ้าเจรจาได้ ได้รับการประกันตัวนะก็จะอยู่ในประเทศไทย ถ้าเจรจาไม่ได้อาจจะเป็นดั่ง โหนพินโยทำนายไว้นะครับว่าอาจจะจำเป็นจะต้องเดินทางไกลอีกครั้งหนึ่งก็ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชม ทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ
อยแล้วค่ะ
หายแล้วครับ
ปกติมานวดหน้าหรือว่าทำเล็บที่นี่บ่อย
มานวดตัวคือมาเมื่อ ตอนเปิดใหม่ๆแล้วก็พอดี
อืม
ต้องไปอยู่เมืองนอกก็เลยไม่ได้มา
อืม ค่ะพอดีค่ะค่ะท่านหนูขออนุญาตถามเรื่องการเมืองนิดนึงว่าท่านพร้อมไหมคะวันที่18มิถุนายน
โอ้ย ยังไม่พูดอีก
ส่งฟ้องนี่เราสู้คดียังไงได้บ้างคะคุณ
ก็ไม่เห็นมีเลยคดีเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยคดีเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่า ตอนเวลาปฏิวัติและยัดข้อหาอย่างไรเนี่ยคดีนี้เป็นคดีที่ไม่มีมูลเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็พยายามไปตีความเพื่อให้มันมีมูล และพอคนหนึ่งสั่งฟ้องคนอื่นก็ไม่กล้าสั่งไม่ฟ้องก็เลยสั่งฟ้องฟ้องฟ้องทั้งที่ไม่ใช่หลักกฎหมายในการพิจารณา เรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลย
วันที่ 18 เนี่ยฮะกังวลเรื่องการประกันตัวจะได้ประกันตัวหรือเปล่าครับ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอก คดีมันแทบจะไม่มีมูลนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นผลไม้ของต้นไม้ที่เป็นพิษ ผลไม้ที่เกิดจากต้นไม้ที่เป็นพิษ ก็คือการทำข้อหาการทำคดีตั้งแต่ต้น ก็มีการข่มขู่ พนักงานสอบสวน โดยผู้บังคับบัญชา แล้ว ก็วันนี้ในไลน์กลุ่มของพวกนี้ก็ออกมาอุตลุดแล้วพูดความจริงหมด มันคือคดีมันไม่ควรจะเป็นคดี นะครับ
ในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ย คือจะเปิดโอกาสให้กับ ทุกฝ่ายนะฮะทั้งฝ่ายที่เป็น ผู้ถูกกล่าวหาผู้กล่าวหา สามารถที่จะ ยื่นขอความเป็นธรรม ได้ตลอดนะฮะ แม้แต่ ในขั้นตอนไม่มีห้ามในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง ซึ่งในอำนาจการพิจารณาก็เป็น อำนาจของอัยการสูงสุดนะครับ
ส่วนใหญ่ลักษณะแบบนี้เขาจะเปลี่ยนคนทำคดีหรือยังไงคะลักษณะว่าอาจจะไม่มองว่าอาจจะมองว่าคณะที่ทำคดีอัยการคณะนี้อาจจะแบบเหมือนแบบ เรียกว่าไม่ไว้วางใจหรืออะไรอยากจะขอเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะนี้ไหมคะ
ไม่ทราบรายละเอียดนะครับเพราะว่าเมื่อวานได้ดูจาก โฆษกอัยการก็บอกว่ายังไม่ได้รับเรื่องก็เลยยังไม่เห็นรายละเอียดถ้าเรา ไปตอบคำถามที่เป็นคำถามสมมุติจะเกิดความสับสนเปล่าๆนะครับ
แต่ที่ผ่านมาในอดีตนี่คือเวลาเขาร้องขอความเป็นธรรมลักษณะนี้วิธีการที่จะให้ความเป็นธรรมเขาทำยังไงคะ
โอ้ท่านของเกือบทุกคดีของอัยการมีหมดแต่จะเป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าวนะเพราะว่า ในคดีอาญาก็มีสิทธิ์ ของผู้ ทั้งผู้เสียหายของผู้ถูกกล่าวหาครับ
ท่านคะข้ออ้างที่ว่าคสช.ข่มขู่พนักงานสอบสวนตรงนี้นี่คือถ้ามองแล้วมันสามารถกล่าวอ้างหรือฟังขึ้นไหมคะเพราะว่าในขณะนั้นมันก็สถานการณ์มันก็ไม่ปกติแล้วก็
หลักใหญ่เรื่องการสอบสวนชอบไม่ชอบมันเป็นหลักสำคัญของคดีอาญานะฮะ เช่น พนักงานสอบสวนมีอำนาจหรือไม่พนักงานสอบสวน สอบสวนชอบหรือไม่ชอบนะฮะ ซึ่ง ทั้งไม่ว่าพนักงานสอบสวนแม้แต่พยานแม้แต่ผู้เข้ามาเกี่ยวข้อง จะไม่เกิดจากการบังคับขู่เข็นการกระทำใดๆให้เพื่อเกิดการจูงใจ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ สามารถที่จะร้องขอความเป็นธรรมได้
แต่เหมือนณขณะนั้นนะตำรวจเขาจะรับเป็นเจ้าภาพในการฟ้องคุณทักษิณเองอะค่ะเรื่องเนี้ยเหมือนกับว่าทางกองทัพส่งคนไปแจ้งแล้วก็ทางตำรวจเขารับที่จะเพราะเขามองว่าเป็นคดีอาญาเขาก็เลยรับที่จะเป็นเจ้าภาพแล้วก็แจ้งความเอง
มันเป็นเรื่องอำนาจผู้สอบสวนก็จะมีแค่พนักงานสอบสวนซึ่งทหารไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวน แล้วก็ถ้าเป็นคดีพิเศษก็กรมสอบสวนคดีพิเศษ ก็เป็นตามขั้นตอนตามปกติครับ
ก็คือยืนยันว่าในเรื่องของการดำเนินการในสมัยรัฐบาลคสช.ก็คือในเรื่องช่องทางในการที่จะยื่นฟ้องร้องหรือว่ารับคำร้องเนี้ยก็คือเป็นไปตามช่องทางตามกระบวนการกฎหมายตามปกติใช่ไหมคะณเวลานั้น
คือใช้กระบวนการยุติธรรมการสอบสวนก็ต้องโดยตำรวจหรือไม่ก็ เป็น DSI นะก็คนอื่นก็จะไม่มีอำนาจสอบสวน เว้นแต่ไอ้เป็นเรื่องเฉพาะการปรับการอะไรของกรตเนี่ยอาจจะทำได้ครับ
แต่ตรงนี้ในเมื่อสมัยนั้นก็คือให้ตำรวจเป็นคนยื่นฟ้องยื่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือถือว่ามันชอบด้วยกฎหมายแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้สรุปไม่ได้คือต้องไปดูว่า เขาก็จะต่อสู้เรื่องหนึ่งการสอบสวนมีอำนาจไหมสองการสอบสวนชอบด้วยกฎหมายไหมแล้วก็ในกรณีการ บังคับขู่เข็นเนี่ยหรือการจูงใจอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการสอบสวนชอบไม่ชอบซึ่งก็เป็นต้องเป็นประเด็นในรายละเอียดของแต่ละเรื่องไปนะครับ
ท่าน
สำนักงานอัยการสูงสุดโดยงานโฆษกแถลงกรณีอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องพันตำรวจโท หรือนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ผมขออนุญาตไล่เรียงลำดับคดีนี้ดังนี้นะครับ คดีนี้เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2559 สำนักงานอัยการสูงสุดได้รับสำนวนการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรจากพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยมี พันตำรวจเอกโอรานสุกเกษมเป็นผู้กล่าวหา พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตร เป็นผู้ต้องหา ในข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคง เหตุคดีนี้เกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2558 ที่กรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี หรือเกาหลีใต้และประเทศไทยเกี่ยวพันกัน เนื่องจากคดีนี้เป็นความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทย ได้กระทำลงนอกราชอาณาจักร จึงเป็นคดีอยู่ในอำนาจของอัยการสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดี ตั้งแต่แรก ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 20 ในชั้นแรก พันตำรวจโททักษิณ หรือนายทักษิณชินวัตรหลบหนียังไม่ได้ตัวมาทำการสอบสวน ร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพารอัยการสูงสุดในขณะนั้น พิจารณาสำนวนโดยตลอดแล้วมีคำสั่งเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 2559 ว่าเห็นควรสั่งฟ้อง พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรทุกข้อกล่าวหา ต่อมาพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตร ผู้ต้องหาอดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยและถูกควบคุมตัวอยู่ในคดีอื่น ต่อมาวันที่ 17 มกราคม ปี 2567 อธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนและคณะ ร่วมกับพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เข้าแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมแจ้งพฤติการและข้อเท็จจริงทางคดีให้กับพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรได้ทราบแล้ว ปรากฏว่า พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรให้การปฏิเสธ ทุกข้อกล่าวหาพร้อมยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุด ต่อมานายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดได้มีคำสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมทุกประเด็นที่ผู้ต้องหาร้องขอความเป็นธรรม และพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมครบถ้วนแล้ว พร้อมได้ส่งบันทึกคำให้การสอบสวนเพิ่มเติมให้กับอัยการสูงสุดประกอบการพิจารณา บัดนี้ นายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสุดได้ตรวจพิจารณาสำนวนและมีคำสั่งคดีนี้เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 โดย สั่งฟ้องพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตร ฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 มาตรา 112 คำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่ 41 ลงวันที่ 21 ตุลาคม 2519 ข้อ 1 พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 มาตรา 3 มาตรา 14 วงเล็บ 3 พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2560 มาตรา 8 วันนี้ พนักงานอัยการไม่สามารถยื่นฟ้องพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรต่อศาลได้เนื่องจาก พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรไม่ได้มาพบพนักงานอัยการตามกำหนดนัด โดยได้มอบอำนาจให้ทนายความมายื่นคำร้องขอเลื่อนฟังคำสั่งของพนักงานอัยการออกไปเป็นวันที่ 25 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา พร้อมแนบใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าป่วยเนื่องจากติดโควิด โดยแพทย์ให้หยุดพักเพื่อสังเกตอาการ 7 วันนับตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคม ถึงวันที่ 3 มิถุนายน 2567 ซึ่งนายวิพุทธบุญประสาท อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 8 ในฐานะหัวหน้าพนักงานอัยการผู้รับผิดชอบดำเนินคดีโดยได้รับมอบหมายจากท่านอัยการสูงสุดให้เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้ พิจารณาคำร้องที่ผู้รับมอบอำนาจของพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรนำมายื่นแล้วเห็นว่า เหตุขอเลื่อน เนื่องจากอาการป่วยเพราะติดโควิดโดยหมอให้พักสังเกตอาการถึงวันที่ 3 มิถุนายน จึงอนุญาตให้เลื่อนไป เป็นวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาเพื่อให้ ประธานโทษ 18 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาเพื่อนัดให้กับ พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรมาพบอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลต่อไป
พี่น้องครับ ล่าสุดมีข่าวว่านายทักษิณได้ยื่นร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดยให้เหตุผลว่า คณะกรรมการสอบสวนถูกบังคับจากคสช.ทำให้เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม จริงๆแล้วถ้ามองย้อนในอดีตเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เขาเคยร้องขอความเป็นธรรมไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งถามว่าการร้องขอความเป็นธรรมในครั้งนั้น แต่เดิมเนี่ยอัยการจะพิจารณาผลว่าฟ้องไม่ฟ้องเมื่อวันที่ 10 เมษายนยังต้องเลื่อนและมาจบเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา เราเสียเวลาไป 3 เดือนเศษ <coughs> คำถามคือ 3 เดือนเศษเนี่ยคุณยังให้ข้อมูลไม่หมดอีกหรือ จนกระทั่งล่าสุดที่อัยการท่านได้มีคำสั่งฟ้องคุณก็มาร้องขอความเป็นธรรมเพิ่มเติม ผมเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะฮะที่ร้องแล้วร้องอีก เหมือนบ้านเมืองไร้ขื่อไร้แปรไร้กฎเกณฑ์ อยากจะทำอะไรก็ทำ ผมว่าการทำแบบนี้ มันยิ่งทำให้กระบวนการยุติธรรมเสียหาย แต่แน่ๆข้อมูลที่ผมได้รับทราบ มีอดีตอัยการสูงสุดท่านหนึ่ง และมีอดีตประธานศาลฎีกาสองท่าน พยายามวิ่งเต้นต่อรองคดีนี้อยู่ อย่างไรก็แล้วแต่ครับพี่น้อง พฤติกรรมของคนที่อายุขนาดนี้เป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรี ทำขนาดนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่า ยิ่งแก่ยิ่งเลอะ หรือว่าเฒ่าสารพัดพิษ
ความไม่มั่นใจ
อืม
นะครับว่า ในวันที่ 18 เนี่ย คือสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้า การประกันตัวเป็นปัญหาเนี่ย
อืม
ที่ต้องกลับเข้าไปในเรือนจำใหม่ อันนั่นแหละนะครับนั่นเป็นจุดของการสิ้นสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการทำให้เกิดสถานการณ์ชุลมุนเนี่ย ในความเห็นผมเนี่ยวันที่ 18 เนี่ยผมว่าเขาไม่ไป
มันแปลว่า สถานการณ์แบบนี้เราเจอมาเยอะนะ
เห็นแล้ว
ให้เสียงดัง
ให้เสียงดังไว้
ให้มั่ว
ให้มั่วไว้
แล้วกูก็มุดหนีไป
เพราะเนี่ยนะครับการประกาศใหญ่โตขนาดนั้นเนี่ยนะครับ
เออ
คือมันไม่มีความจำเป็นเลย
ใช่ใช่
เพราะตั้งแต่กลับมาเนี่ยนะครับพูดถึงคนเสื้อแดงนี่แทบจะไม่ได้ยิน
อืม
นะครับงานสำคัญ ต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่ามีภาพ ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนี่ย ก็ไม่มีเห็นภาพอะไรเกิดขึ้นเลย วันนั้นก็บอกพี่น้องเสื้อแดงผมกลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ท่วงทำนองแบบนี้เนี่ย ถ้าเราไม่เคยเห็นเนี่ย เราเข้าใจว่าแกเป็นนักต่อสู้อยู่ตลอดเวลา ผมว่าวันที่ 18 เนี่ยลังเลมากที่สุด
แต่ถ้าวิเคราะห์ตามนี้นี่ถือว่ายุทธศาสตร์วันก่อนที่บอก อ่านเล่มแรกคือเรื่องหนีนะ
ถูกต้อง แต่ว่าการหนีที่ดีที่สุดคือต้องทำท่าว่าสู้
ใช่ใช่
นะครับอย่างถึงพริกถึงขิงเป็นไงเป็นกัน
เออ
ตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊ง
เออ
สู้ เห็นไหมเพื่ออะไรครับให้แต่ละฝ่ายเกิดมีความอื้ออึง
เออ
เพราะถ้าเราลองทบทวนภาพช้าๆเนี่ย ก่อนไปงานประทุมเนี่ยนะครับคนในครอบครัวนัดกินข้าวกันเนี่ยนะ
เออ
ไอ้นี่ต้องเข้าใจว่าก็มีความลึกซึ้งอยู่
ใช่ใช่
นะครับลองประติดประต่อและนะครับในงานบวชไม่ควรจะร้อนขนาดนั้น
อืม
นี่ตั้งใจที่จะมาเปิดประเด็นเลย
ใช่
นะครับความตั้งใจเนี่ยนะครับไอ้ลีลาแบบนี้เนี่ย ถ้าคิดจะสู้เนี่ยก็คงจะสู้กันมาหลายวันแล้ว ไม่คิดจะไปสู้ในงานบวชนั่นหรอก เพียงแต่ว่านะครับการเปิดประเด็นแม้กระทั่งผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ย ก็จะประเมินวันที่18ดูผลลัพธ์ในวันที่18ก่อน
อืม
นะครับซึ่งถ้าโดยลีลาขนาดนี้เนี่ย หนีกับสู้เนี่ยผมว่าเท่ากันแหละ
<laughs>
เพราะนี่นะครับเพราะอาการแบบนี้คือความไม่มั่นใจอะไรเลย
อืม
และยิ่งเนี่ยนะครับอดีตอัยการสูงสุดเนี่ยเขาก็ออกมาพูดยืนยันด้วยเกียรติความเป็นลูกผู้ชายว่าไม่มีใครข่มขู่เขา
อืม
และถ้าเขาย้อนถึงอดีตอัยการสูงสุดบางคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เออ
ที่สั่งไม่ฟ้องอดีตนายกทักษิณคดีก่อการร้ายเนี่ย
อืม
นะครับแล้วก็ฟ้องพวกผมครบทุกคนน่ะ ก็จะยิ่งมีความชัดเจนเข้าไปใหญ่ แต่ว่าหลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่มีความพกความมั่นใจมาตลอดระยะเวลา9 เดือน
อืม
บัดนี้เนี่ยไม่เหลือสภาพ
ไม่เหลือจริงนะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือไม่เหลือ
นะครับไอ้ลีลานี่ครับปากเก่งวันนั้นเนี่ย
อืม ใช่
นะครับไอ้นี่วันนี้ถ้าใครไปเล่นเนี่ยผมยังไอ้ครึ่งครึ่งเนี่ยผมโน้มไปทางที่ว่า จะไม่ไปในวันที่18
เออมีนั้น
ที่ผ่านมาทักษิณเนี่ย อาการไม่ค่อยดีหลังจากที่ไปสปานะครับพอนักข่าวไป เจอที่แอบไปสปาก็ปรากฏว่าไปเจอกับ ไพโรจน์นะที่เคยพาหนีไปอยู่ดูไบ ไปเจอกับ จตุรนต์นะครับแล้วก็ฝ่ายกฎหมายนะซึ่งทักษิณตอนนั้นก็ยังคง 50-50 จะอยู่จะไปถ้าสัญญาณไม่ดีก็จะไป นะครับในขณะที่อีก 2-3 วันต่อมานะทักษิณก็เริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนว่าทางออกของเขาเนี่ย ปรากฏว่าทางออกสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของเอาบ้านเป็นเรือนจำ และ เรื่องของการนิรโทษกรรม นะครับก็เลยมีการสู้ ของเขาใช้วิธีการสู้แบบไหนทำหนังสือไปยังอัยการ สูงสุด นะครับอ้างว่าพนักงานสอบสวนโดนข่มขู่ก็เลยส่งผลทำให้เขาเนี่ย นะฮะต้องโดนฟ้องในคดีนี้ ที่ว่าก็คือคดีมาตรา 12 ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือการใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัวนั่นเอง ซึ่งปรากฏว่าอดีตอัยการสูงสุดนะครับที่รับผิดชอบคดีนี้ บอกว่าสั่งทำคดี 12 ทักษิณยันเรื่องนี้ ด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย นะครับเขาชื่อตระกูลอดีตอัยการสูงสุดสมัยคสช.แต่งตั้ง นะฮะ มือ สั่งสอบสวนคดี 112 ทักษิณโพสต์เฟซบุ๊กไม่เคยถูกข่มขู่ นะครับนายตระกูลวินิตในภาค อดีตอัยการสูงสุดได้โพสต์ข้อความลง Facebook ระบุว่าขอยืนยันด้วยเกียรติของลูกผู้ชายว่าในฐานะ อัยการสูงสุดในขณะนั้นซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนรับผิดชอบคดีอาญานอกราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 20 ไม่เคยมีใครสั่งข่มขู่โน้มน้าวชักจูง ให้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการสอบสวนครับ นอกจากนี้นะครับนายตระกูลยังได้โพสต์ข้อความคอมเมนต์ ภายหลังข้อความว่าท่านอัยการสูงสุดพงษ์วิวัฒน์ เป็นคนสั่งฟ้องหลังจากที่ผมเป็นคนสั่งให้มีการสอบสวนคดีนี้ครับ นะครับ ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าทักษิณเนี่ยก็ ปรากฏว่า เป็นประธานงานเลี้ยงงานบวชนะที่นายสมิทธิพัฒน์นะลูกชายของนายกฤษดา ลีนวรัตน์นะหรือนายกเบี้ยว นายก เทศมนตรีนะตำบล ธัญบุรีนะครับพร้อมให้สัมภาษณ์ถึงการถูกดำเนินคดี ว่าคดีดังกล่าวถูกข่มขู่โน่นนี่นั่นนะฮะแต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นอัยการฮะก็บอกว่าคดีนี้ ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมได้ นะครับแต่ต้องดูว่าเนื้อหาอัยการสูงสุดจะเป็นผู้พิจารณาตัดสินว่า ประวิงคดีหรือชะลอคดีนะฮะฟ้อง นะครับแต่ก็ มี รายงานค่อนข้างจะชัดเจนนะ ฮะว่า เนื้อหาของคดีนี้เนี่ยหนึ่งขาดน้ำหนัก นะครับในกรณีของทักษิณเนี่ยนะขาดน้ำหนัก นะครับประการที่2นอกจากขาดน้ำหนักแล้ว นะครับยังไม่มีพยานหลักฐานยืนยันได้เลยว่าพนักงานสอบสวนหรืออัยการเนี่ยถูกข่มขู่แต่อย่างใด นะครับ นั่นหมายความว่า ยังไงคดีนี้อัยการสูงสุดก็ต้องสั่งฟ้องยกเว้นแต่อัยการสูงสุดจะสั่งสอบสวนเพิ่มเติม ว่ามีการข่มขู่จริงหรือไม่ซึ่งจริงๆแล้ว ทางฝ่ายจำเลยสามารถไปต่อสู้แบบนี้เอาพยานหลักฐานไปสู้บนชั้นศาลได้ นะครับให้ศาลเป็นผู้พิจารณาและ ที่สำคัญไปมากกว่านั้น อัยการได้มีคำสั่งในการสั่งฟ้องไปแล้ว นะครับทักษิณสู้ด้วยวิธีนี้ นั่นก็คงจะยากครับ แต่ที่แน่จนถึงขณะนี้ นะครับมีรายงานค่อนข้างชัดเจนนะทักษิณกำลังให้ เจ๊กระบังลมไปทำการเจรจา นะครับถ้าเจรจาได้ ได้รับการประกันตัวนะก็จะอยู่ในประเทศไทย ถ้าเจรจาไม่ได้อาจจะเป็นดั่ง โหนพินโยทำนายไว้นะครับว่าอาจจะจำเป็นจะต้องเดินทางไกลอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
22 สิงหามีนักโทษบินมาถึงเรือนจำตอนบ่ายๆพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพัสดีโรงไว้รีบเอาตัวไปรักษา ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจมีลิเกจำอวดนอนปวดแข้งปวดขาใช้อภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยา ใช้อภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยาถึง 18 กุมภาก็กลับบ้านสบายใจ กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน คนจนเมืองไทย นอนตายอยู่ข้างถนน คนรวยช่อชน นอนบนโรงพยาบาลตำรวจขอบคุณหมอชนนักหนาจากใจนักกีฬาขี่ม้าสบายใจ พกยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไร เสพยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไรเสพกันได้ทั่วไทยลูกหลานช่างแม่งมันพื้นป่าเขาใหญ่ก็โดนหั่นเจ้าหน้าที่แสบสันหลักสปกปักไว้ ดีนะท่านชัยวัฒน์เขารู้ไต ดีนะชาวบ้านเขาตาไวต่างขานสู้สุดใจรักษาไว้ด้วยชีวิต กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ชาวเขมรอยากได้เกาะกูดขีดเส้นแดนรัดตูดทับซ้อนดินแดนไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยเราคนไทยร่วมใจรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินมารวมกันเถอะพี่น้องคนไทยลุกขึ้นสู้สุดใจรักษาชาติและแผ่นดิน กูคนไทยรักชาติด้วยชีวิตกูคนไทยรักชาติรักแผ่นดินให้ที่ดินทำกินของลูกหลานกูสืบไป ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม